เช็คด่วนเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคม2566เงินเข้าบัญชีกี่บาทหลังกรมบัญชีกลางเตรียมโอนให้วันที่6ตุลาคม2566นี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกําลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้ออกมาเปิดเผยตั้งแต่เมื่อวันที่4กันยายน2566ว่าได้มีการอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยตามสิทธิ์ในโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี2565ในอัตรา100บาทต่อเดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน2,566ซึ่งจะแบ่งกลุ่มจ่ายเงินดังนี้ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่1เมษายน2,506ได้รับเงิน600บาทผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง30เมษายน2,506ได้รับเงิน500บาทผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง 31, พฤษภาคม2,506ได้รับเงิน400บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง30มิถุนายน2506ได้รับเงิน300บาทผู้สูงอายุที 31, ่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31กรกฎาคม2506ได้รับเงิน200บาทผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง31สิงหาคม2506ได้รับเงิน100บาทสำหรับการโอนเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในเดือนตุลาคม2566 จะเริ่มทําการโอนเข้าบัญชีในวันที่6ตุลาคมนี้ตามกํำหนดการที่ได้มีการแจ้งไว้ล่วงหน้าดังต่อไปนี้ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่1กันยายน2 5 0 6และยืนยันตัวตนภายในวันที่26กันยายน2566และผูกคร้อมเพย์ภายในวันที่3ตุลาคม2566จะได้รับเงินในวันที่6ตุลาคม2566 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาและสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพกับเลขประจำตัวประชาชนได้เฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน60ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพได้สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้เช่นกันสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนําเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ